ครับผม ดร.พัฒน์หนังสือ เป็น ประธานกรรมการเวชกรโอสถผู้ผลิตยาเคอร่านะครับซึ่งตอนนี้กำลัง เป็นข่าวอยู่ในทุกวันนี้ ซึ่งผมขออนุญาตเล่าเรื่องราวของยาเคอร่าสักหน่อยหนึ่งก่อนแล้วก็วันนี้จะเป็นเรื่องของการให้ข้อมูล กับทางประชาชนเนื่องจากว่าเรา ประสบความสำเร็จในเรื่องของการทดลองในหลายๆด้านนะครับซึ่งทั้งที่ได้ผลมาแล้ว แล้วก็อยู่ในระหว่างการเก็บข้อมูลด้วยนะครับซึ่งวันนี้ก็จะมีการ ให้ข้อมูลเบื้องต้นเพื่อที่จะ ป้องกันความสับสนนะครับที่เกิดขึ้นมาในช่วงนี้ ครับ ผมขออนุญาตเล่าที่มาของยาเคอร่าเนี่ยยาเคอร่าเนี่ยเป็นยาแผนโบราณที่มีส่วนผสมของสมุนไพรอยู่9ชนิด นะครับปรากฏ ขึ้นมาตำรับยานี้ปรากฏขึ้นมาตั้งแต่ เป็นระยะเวลาไม่ต่ำกว่า 1,000 ปี นะครับเป็นตำรับยาที่เป็นมรดกของชาติไทยอย่างแท้จริงซึ่งตำรายานี้ปรากฏอยู่บันทึกอยู่ในคัมภีร์แพทยศาสตร์สงเคราะห์แต่จริงๆแล้วมีอยู่ในก่อนหน้านั้นแล้วคัมภีร์แพทยศาสตร์สงเคราะห์นั้นเป็นคัมภีร์แพทย์ เรียกว่าได้ว่าเล่มแรกของประเทศไทยเนื่องจากว่าในสมัยก่อนถ้าเราเคยย้อนไปนะครับถ้าเราเคยเห็นเนี่ยเราจะเคยเห็นสมุดข่อย เราอาจจะเคยเห็นสมุดข่อยโบราณใช่ไหมครับซึ่งสมุดข่อยโบราณเนี่ยจะมีลักษณะการบันทึกด้วยมือแล้วก็เจียนสมุดข่อยเขาเรียกจารสมุดข่อยนะครับแล้วก็แต่ละบ้าน ก็จะมีสมุดข่อยนะครับที่เป็นหมอที่ไปเรียนมาจากที่ไหนแต่ละสรรพวิชาก็จะเอาสมุดข่อยมาจารแล้วก็บันทึกสืบต่อกันมา ซึ่งในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ท่านก็คงทรงมีวิสัยทัศน์ยาวไกลว่าถ้าจารกันไปอย่างนี้เนี่ยไม่ได้มีการรวบรวมเป็นรูปร่างเพราะฉะนั้นอนาคตมีแต่จะสูญหายนะครับหลังจากนั้นเนี่ยท่านก็ทรงมีพระราชดำริให้แพทย์หลวงนะครับก็คือพระยาพิษณุประสาทเวชเนี่ยทำการสังคายนาคัมภีร์ทั้งหมดเลย ได้มาทั้งหมด14คัมภีร์เริ่มสังคายนาตั้งแต่ปี 2413 แล้วก็เสร็จสิ้นตีพิมพ์ในปี 2440 ชื่อว่าหนังสือแพทยศาสตร์สงเคราะห์นะครับมี2เล่มด้วยกันซึ่งเป็นหนังสือที่ใช้ในการเรียนการสอนแพทย์แผนไทยตั้งแต่ยุคนั้นมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับตรงนี้ก็คือถือเป็นคุณูปการนั้นมีคัมภีร์สำคัญอันนึง ซึ่งเป็นคัมภีร์ที่แก้ไข้ ที่มีอาการรุนแรงในคัมภีร์บันทึกว่าไข้เหนือไข้พิษไข้กาฬ ครับซึ่ง ป่วยเนี่ยถ้ามีอาการป่วยหรือติดเชื้อเนี่ย3 วัน 7 วันตายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไข้ที่มีอาการรุนแรงอย่างนั้นให้รักษาด้วยยาในคัมภีร์จะมียาทั้งหมด7ตำรับ นะครับแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งตำรับสุดท้ายชื่อว่ายาครอบไข้ตักกศิลา ยาครอบไข้ตักกศิลาเนี่ยในคัมภีร์ระบุไว้ชัดเจนว่าถ้ามีไข้เป็นไข้มีอาการหนักแล้วกินยาตัวอื่นมาระยะหนึ่งแล้วอาการไม่ทุเลาลง ก็ให้ทำยาตำรับนี้กินจนกว่าจะหายนะครับ จึงชื่อว่ายาครอบไข้นะครับ ครอบก็คือครอบคลุมนะครับไข้ได้ทุกชนิด เราก็เลยนำตำรับยานี้นะครับ มาขึ้นทะเบียนอย.เราได้รับการอนุญาตให้ผลิตยาตำรับนี้ตั้งแต่ปี 57 เราได้เลขทะเบียน G40/57 นะครับ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา